สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการทำกระบองสองท่อนแบบง่ายๆราคาถูก นะฮะอันนี้ไม่มีอุปกรณ์แบบ ทำสำเร็จหมดแล้ว แต่เดี๋ยวจะบอกให้ฟังวิธีทำก็ง่ายๆ ก็แค่ ใช้ pvc นะครับ pvc เส้นผ่านศูนย์กลางครึ่งนิ้ว นะ สองท่อนแล้วก็เชือกไนล่อนเส้นหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็มาผูกปม นะฮะแบบนี้ผูกปม ครับ มาดูรายละเอียดนิดนึง อย่างตรงขอบนี้ใช้คัตเตอร์เนี่ย ใช้คัตเตอร์เหลาหน่อยปาดมุมมันออก มันจะได้ไม่ขูดกับเชือกเชือกจะได้ไม่แบบเป็นฝอยมันจะแบบขาดง่าย นะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับนี้ นะฮะ ขนาดความยาวของ pvc เนี่ย ก็วัดมาจากความยาวของกระบองสองท่อนจริงๆเลยซึ่งกระบองสองท่อนจริงๆที่มีขายเนี่ย ก็จะมีความยาวมาตรฐานอยู่ที่30เซนนะฮะเนี่ย30เซน1ไม้บรรทัดพอดี นะฮะ กับ20เซนแล้วก็35เซนเล็กสุดก็เป็น20เซนจะเป็นอันนี้ เนี่ยนี่จะเป็น20เซน เป็นอันเล็ก ตัวเชือกเนี่ยระหว่างกระบองหนึ่งถึงกระบองหนึ่งเนี่ย ที่วัดเคยวัดดูเนี่ยได้15เซนนะฮะ15เซนทั้งสองแบบเลยแบบยาวก็15เซนแบบสั้นก็15เซนเนี่ยจาก ตรงนี้ถึงตรงนี้ นะ15เซนแต่ปมนี้มัดไว้ไม่ให้มันเลื่อนมาชนกันเท่านั้นเอง เวลามัดปมตรงนี้อย่าให้มันชิดมากเพราะถ้ามันชิดมันจะเวลาควงมันจะไม่หมุน มันต้องแบบนี้ แล้วก็ปาดตรงนี้ให้ดีจะลื่นเวลาควงมันจะแบบ มันจะควงได้นะฮะ ตรงนี้เวลา เรามัดปมเสร็จแล้ว เรา เอาเทปกาวเอากระดาษกาวนะฮะพันไว้แล้วก็ เอาไฟแช็กลนมันจะไม่บาน มันจะไม่พองนะฮะแล้วก็มัน จะค่อนข้างเนียน จะเรียบไม่พองไม่งั้นมันจะดูไม่สวยเท่าไหร่ ตรงนี้ก็หยอดกาวตาช้างเข้าไปหน่อย มันจะได้ไม่ปมจะได้ไม่คลายหรือปมจะได้ไม่บีบเกินไปเพราะถ้าปมมันบีบเกินไปเนี่ยมันจะ หุบ เข้าไปในนี้ แล้วเวลาควงมันจะติดนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีทำง่ายๆแค่นี้เองครับ เมื่อก่อนผมเคยทำกับเนี่ยไม้ไผ่ เนี่ยแต่มันแตกต้องเอาเทปมาพัน มันแตก ก็เลยทำกับ pvc ดู ซึ่งก็โอเคฮะใช้ฝึกพื้นฐานได้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกับกระบองสองท่อนจริงแต่ว่าเชือกตรงนี้มันจะ เหนียวหน่อย เราต้องเอามานวดเล่นมันบ่อยๆแล้วมันก็จะ นิ่มนิ่มขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดดูว่ามันทน มันแบบจะแข็งแรงแค่ไหนทนแค่ไหนอันนี้ผมลองเอาไปฟาดกับต้นมะม่วง ไม่แตกนะครับฟาดแต่ว่าเนี่ยมีแค่รอยเนี่ย รอยถลอกนิดหน่อย สีเลอะแค่นั้นอ่ะแต่ว่ามันไม่แตกถือว่าเหนียวแล้วแข็งพอสมควรเลย ก็น้องๆก็สามารถเอาไปทำฝึก ควงกระบองสองท่อนได้ราคาถูก จะท่อแค่20 เซน2อันไม่กี่สิบบาท กับเชือกเส้นหนึ่งเมตร2เมตรเงี้ยเอามาเผื่อเหลือหน่อย นะฮะเอามัดปมเอาแค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับ ก็เวลาฝึกก็ระวังหน่อยนะฮะเพราะว่ายังไง PVC มันก็แข็งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนบวกกับแรงเหวี่ยงของเราด้วยแล้วอาจจะบาดเจ็บได้เลยทีเดียว ส่วนถ้าใครอยากจะได้แบบที่มัน ใช้เชือกนิ่มๆแบบ ทั่วไปนะ ก็จะยุ่งยากขึ้นนิดนึงก็คือใช้ PVC ก็ได้ เจาะรูนะฮะเจาะรูเข้าไป2รูนี้ นะเจาะรูให้มันทะลุกันแล้วก็เอาเชือกร้อยเดี๋ยวจะให้ดูท้ายคลิปนะฮะ วิธีร้อยเชือก ก็เอาเชือกร้อยก็สามารถทำเป็นแบบเชือกนิ่มได้แบบนั้นก็จะควงได้พลิ้วได้ค่อนข้างพลิ้วหน่อย นะฮะแต่แบบนี้มันจะแข็งแต่ก็โอเคมันทำง่ายตรงที่ว่าแค่มัดปมใช่ไหมก็เสร็จแล้วแต่ถ้าใครอยากได้แบบที่มันพลิ้วหน่อย เล่นอะไรได้เยอะหน่อยก็ต้องไปเจาะรูเอานะฮะใครมีเครื่องมือก็เจาะได้ไม่ยาก แต่ถ้าเกิดจะทำง่ายๆราคาถูกก็เท่านี้เลย ไม่กี่สิบบาทเท่านั้นเองก็ได้กระบองสองท่อนไว้ควงแล้ว นะฮะ โอเคครับยังไงก็ฝึก ยังไงก็ต้องระวังหน่อยฮะอย่างที่บอกว่ามันก็แข็งอาจจะทำให้บาดเจ็บได้แล้วก็เอาไว้ออกกำลังกายเอาไว้ฝึก ความคล่องตัว ของกำลังแขนกำลังข้อโอเคครับ แนะนำเท่านี้สวัสดีครับ